ร่างกายยังแข็งแรงและมีสมดุลการทรงตัวดีอยู่ไหม มาเช็คได้จาก flow สั้นๆตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราอบอุ่นร่างกายกันก่อนด้วยการหายใจเข้ากวาดสองแขนยกพร้อมกับชันเข่าขวายกสูง หายใจออกคลายลงแล้วทำสลับข้างชูแขนแล้วยกเข่าซ้ายชันสลับกันไปมาแบบนี้หกครั้ง นับ สี่ สาม สอง และหนึ่งจังหวะสุดท้ายให้ชันเข่าขวาค้างไว้ยืดตัวยืดหลังตรงแล้ว firm แกนกลางกระชับ หายใจเข้าลึกออกยาวต่อเนื่อง ในลมหายใจออกครั้งต่อไปส่งมือเท้าเอวค่อยๆ soft เข่าซ้ายแล้วดึงขาขวาก้าวถอยหลังไปไกลๆเขย่งปลายเท้าขวาเอาไว้แล้วย่อเข่าซ้ายลงให้เข่ากับข้อเท้าตรงกันลมหายใจเข้ากวาดสองแขนชูขึ้นด้านบนเข้าสู่ท่า high lunge หายใจออกเราจะค่อยๆถมตัวเฉียงไปด้านหน้าแล้วปลดมือขวาวางด้านในมือซ้ายสวิงแขนซ้ายกวาดขึ้นแล้วบิดตัวซ้ายหันลมหายใจเข้าดันลำตัวคืนกลับมาเราจะเคลื่อนไหวต่อเนื่องแบบนี้อีกสามครั้งเพื่อดูว่าเราสามารถยืนได้นิ่งมั่นคงแล้วก็ทรงตัวได้ดีแค่ไหนสูดลมหายใจเข้าดันลำตัวยกคืนกลับและหายใจออกโน้มลำตัวไปมือขวาวางกวาดมือซ้ายยกลมหายใจเข้ากวาดสองแขนของเราดันหลังตรงชูกลับขึ้นมาลมหายใจออกค่อยๆวางมือขวาสวิงแขนซ้ายกวาดแล้วยกจากนั้นก็ดันลำตัวกลับขึ้นมาเข้าสู่ท่า high lunge ยืดหลังตรงกวาดสองแขนยกส่งมือเท้าเอวค่อยๆถ่ายน้ำหนักหาขาซ้ายโถมลำตัวไปด้านหน้าแล้วค่อยๆเตะขาขวาไปทางด้านหลังเข้าสู่ท่านักรบสามไม่จำเป็นต้องเตะขาสูงมากพยายามคว่ำหน้าขาและสะโพกขวาลงจากนั้นค่อยๆดันลำตัวขึ้นมาเข้าสู่ท่ายืนแล้วเราจะทำอีกข้างหนึ่งค่ะกวาดสองแขนดึงเข่าซ้ายยกสูงแล้วสลับกันซ้ายขวาอีกหกครั้งสี่ สาม สอง หนึ่งและจังหวะสุดท้ายค่อยๆชันเข่าซ้ายยกแล้วค้างเอาไว้นิ่งๆหาจุดโฟกัสมองหนึ่งจุดเพื่อให้เรามีสมาธิในการยืนทรงตัวขาเดียวจากนั้นค่อยๆลดมือของเราเท้าเอวซอบเข่าขวาสเต็ปเท้าซ้ายก้าวถอยหลังไปไกลๆดันหลังตรงขึ้นมาเมื่อพร้อมค่อยๆกวาดสองแขนยกขึ้นเข้าสู่ท่า high lunge จากนั้นเราจะขยับแบบเดิมเลยค่ะค่อยๆโถมตัวไปทางด้านหน้าปลดมือซ้ายวางด้านในเท้าขวาบิดตัวขวาหันกวาดแขนขวายกแล้วค่อยๆใช้แรงจากแกนกลางดันลำตัวกลับทำแบบนี้ต่อเนื่องอีกสามครั้งเช่นเคยค่ะไปช้าๆไม่ต้องรีบแล้วเน้นว่าเรายังคงหายใจได้อยู่กวาดสองแขนของเรายกคืนกลับมาอีกสองครั้งโถมตัวไปทางด้านหน้าปลดมือซ้ายวางสวิงแขนขวาลมหายใจเข้าดันลำตัวยืดหลังตรง อีกหนึ่งครั้งค่ะโถมตัวไปทางด้านหน้าปลดมือซ้ายวางสวิงแขนขวาแล้วค่อยๆดันลำตัวกลับมาเข้าสู่ท่า high lunge เมื่อเซตฐานดีแล้วค่ะส่งมือเท้าเอวใส่ใจไปที่ขาขวาค่อยๆถ่ายน้ำหนักแล้วเตะขาซ้ายไปทางด้านหลังหมุนหน้าขาซ้ายคว่ำลงหมุนหัวไหล่คว่ำลงเข้าสู่ท่านักรบสามใครที่สามารถเตะขาแล้วลดลำตัวขนานพื้นได้ถือว่ายังคงมีสมดุลดีแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะแต่ถ้าใครที่ยังเซล้มก็ไม่เป็นไรค่ะกลับมาฝึกตามคลิปนี้ได้บ่อยๆเลยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ